ไม่พูดอะไรมากนอกจากชอบเรื่องนี้มากครับ สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่องโอชิโนโคเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับ เป็นแนวดราม่าเหนือธรรมชาติ ไอดอลวงการบันเทิงนะครับเรื่องนี้มีทั้งคนเขียนและคนวาดนะครับ คนเขียนมีชื่อว่าอาคาสกะอากะนะครับ คนที่วาดเรื่องคานุระซามะนะครับ แล้วก็คนวาดเนี่ยยโกยาริเมงโกะนะครับ คนที่วาดเรื่องคูชูโนฮอนไคนะครับ หรือถ้าชื่อภาษาไทยที่เขาเรียกกันนั่นก็คือความปรารถนาของเหล่าสวะนะครับ ลงนิตยสารยังจำรายสัปดาห์นะครับจำนวนเล่มบ้านเราเนี่ยเล่ม 2กำลังจะออกเร็วๆนี้นะครับ ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยออกมาแล้ว 4 เล่มนะครับ มาในส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะครับ โกโลชายหนุ่มผู้ทำงานเป็นสูตินรีแพทย์ในเมืองชนบทแห่งหนึ่ง เป็นคนที่อวยโอชิอย่างไอดอลที่กำลังเป็นดาวจรัสแสงอย่างมาก การพลันพบที่เลวร้ายที่สุดระหว่างสองคนทำให้ชะตากรรมเริ่มเคลื่อนไหว หลังอ่านจบนะครับ โอ้โห เรื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับ เกินคาดกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ตอนแรกๆอ่ะคิดว่าเป็นแนวไอดอลเข้มข้น แต่จริงๆอ่ะมีมากกว่านั้นนะ เปิดเรื่องมาดีตั้งแต่ต้นยังจบ อ่านเรื่องนี้เจอแต่เซอร์ไพรส์ตลอด เดาไม่ถูกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโกโลหรือไอที่เป็นไอดอล เป็นเรื่องที่ไปสุดได้ในหลาย ๆ แนว ดราม่าก็ไปสุดมาก มีซีนหนึ่งคือผมเกือบน้ำตาไหลเลยอะมุกตลกที่ทำให้ผมฮามาก ตลกร้ายจิกกัดเสียดสีวงการบันเทิง ผมดูละครและตามวงการมายาวมาพอสมควรอะทำให้ส่วนเนี้ยผมอ่านแล้วเข้าใจและอินมากนำเสนอออกมาได้จริงจังและเรียว คำพูดที่ตัวละครพูดคือจริงในวงการเลยนะ เรื่องนี้มีความเป็นสารคดีมากๆ เพราะแต่ละตอนจะมีการสัมภาษณ์ตัวละครภายในเรื่อง เหมือนให้คนอ่านปฏิปต่อกันเองว่าเกิดอะไรขึ้น ผมชอบมาก ในส่วนของการเกิดใหม่เนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่ไปโลกแฟนตาซีเกิดมามีพลังต่อยเทพแหลกไม่ใช่นะ เกิดมาในโลกเดิม แค่คำพูดที่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกโอชิที่ฉันชอบก็คงจะดี คำพูดที่ดูไม่มีทางเป็นจริงได้ แต่เรื่องนี้ทำให้เป็นจริงได้ เหมือนชื่อเรื่องเลย และทำได้แบบไม่มีข้อสงสัยเลยว่า เอ๊ะ แบบนี้มันเวอร์ไปหรือเปล่า หรือไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า เรื่องนี้เขียนเนื้อเรื่องมาดีด้วย ทำให้อ่านไปอ่ะผมไม่ขัดใจอะไรเลย ทั้งเข้มข้น สนุก เศร้า สะท้อนถึงวงการบันเทิงได้อย่างดี เล่มต่อไปยังมีเซอร์ไพรส์อีก จบเล่มหนึ่งได้ดีมาก ปิดม่านแรกได้สุดยอด การล้างแค้นในวงการบันเทิงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นการร่วมทำงานระหว่างอาคาสกะอากะกับโยโกนาริเมนโกะได้อย่างลงตัวและดีงามมากครับ ส่งตัวละครนะครับ ผมชอบการออกแบบตัวละครไอนะ เป็นไอดอลที่มีเสน่ห์มาก ถึงแม้เธอจะไม่เข้าใจความรักที่ต้องสื่อไปถึงคนดูก็ตาม แต่เธอก็พยายามให้งานออกมาดีที่สุด ชอบที่เอาตัวละครที่เป็นโอชิอ่ะมาเกิดเป็นลูกไอดอลมากเรื่องนี้ตีแผ่ อีกด้านของวงการบันเทิงได้ดีมากถึงไอดอลในความเป็นจริงจะไม่ให้มีแฟนหรือว่าครอบครัวแต่เรื่องนี้ไอเป็นไอดอลที่มีแค่อายุ 16แต่ความปรารถนาของเธอคือความสุขที่ได้กอดและดูแลลูกที่ตัวเองคลอดออกมาเพราะวัยเด็กของเธอไม่ได้สัมผัสความรักมากนักเอาจริงๆผมก็ตกใจนะอายุ 16 ท้องแก่ใกล้คลอดแต่พอผมอ่านไปเรื่อยๆผมเริ่มเข้าใจตัวละครไอมากขึ้นครับงานภาพนะครับงานภาพสดใสแต่ข้างในเล่มไม่ใสนะวาดหลายๆซีนได้ดีมากโดยเฉพาะซีนดราม่าเนี่ยคือแบบไม่มีบิ้วนะแต่ทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวละครได้ดีครับมาที่ส่วนของข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีข้อแรกนั่นก็คือเป็นเรื่องที่นำเสนอวงการมายาและไอดอลได้ดีมากครับข้อที่ 2 ไอเดียเกิดใหม่ในเรื่องน่าสนใจมากครับข้อที่ 3 เป็นเรื่องที่มีหลายแนวแต่ไปสุดทุกแนวครับข้อที่ 4 มีมุกจิกกัดเสียดสีวงการมายาเรียวดีครับข้อที่ 5 งานภาพสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครได้ดีข้อที่ 6 เป็นการจับคู่ที่ลงตัวระหว่างอาจารย์อากากับเมงโกะที่ร่วมสร้างผลงานเรื่องนี้ขึ้นมาครับส่วนข้อเสียนะครับเรื่องนี้ดีจนหาข้อเสียไม่ได้เลยครับมาที่ส่วนตัวเล่มโดยรวมนะครับตัวเล่มโดยรวมเนี่ยทำโดยลักพิมพ์นะครับนี่หน้าปกนะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็จะมีความหนาหน่อยนะครับจำนวนหน้าเนี่ยประมาณ200กว่าหน้านะก็คืออ่านอิ่มเลย10ตอนนะครับนี่ปกหลังนะ มาดูปกในกันบ้างนะครับนี่ก็เป็นรูปไอนะครับตัวละครไอดอลนะ อันนี้ปกในนะครับเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะก็จะเป็นตัวละครไอนะครับก็โทนหลังก็จะเป็นสีดำนะครับหน้าปกก็สวยดีนะครับนี่หน้าปกให้ดูหน้าปกอีกรอบนี่ ก็จะมีความฟุ้งฟิ้งสดใสแต่ข้างในไม่ได้ใสขนาดนั้นนะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับรักพิมพ์บ้างนะครับก็คือแบบว่าหมึกมันคือแบบติดมากับปกนะก็เลยแบบมีรอยขีดมีรอยอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรด้านหลังก็เขียนว่า to be continued ก็คือติดตามในเล่มต่อไปนะครับด้านข้างก็เหมือนกันเลยนะนี่ ด้านข้างก็แบบว่าหน้าปกก็ชมพูนะครับข้างในปกก็ดำนะครับ เดี๋ยวมากันเลยนี่ก็มีภาพสี2แผ่นนะครับ คุณภาพดีนะครับคมชัดนะ อันนี้ก็จะมีบอกรายชื่อตอนการพิมพ์เนี่ยเป็นมาตรฐานของรักพิมพ์อยู่แล้วนะโดยเฉพาะกระดาษเนี่ยก็เป็นกระดาษถนอมสายตาอยู่แล้วส่วนการแปลเนี่ยก็แปลดีนะครับแต่ก็มีบางฉากเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะเขาลืมใส่บางคำไปหรือเปล่ารู้สึกอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนขาดคำนึงอ่ะคือแบบว่ามันไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยจะมีบางหน้านะครับรู้สึกว่าจะมีไม่กี่ฉากนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมค่อนข้างโอเคนะภาพลักษณ์พิมพ์นี่คือดีอยู่แล้วนะไม่ค่อยเจอจุดติสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นจุดติที่มีปัญหามาตลอดก็น่าจะเป็นนะด้านในปกนะครับที่จะมีรอยขีดแบบนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ของลักพิมพ์นะเพราะว่าค่ายอื่นอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไอท้องแก่ ผมชอบเรื่องนี้มากอ่ะคือเรื่องเนี้ย ตอนแรกอ่ะผมอ่านไปนะก็ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้รู้สึกแบบว่าโอ้โหว้าวอะไรขนาดนั้นนะแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆอ่ะโอ้โหมันมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะอ่ะสำหรับผมอ่ะคือแบบอ่านแล้วมันเดาไม่ได้อ่ะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันเกินคาดตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบอ่ะในเล่มแรกนะงานภาพสำหรับผมสวยนะถึงผมจะไม่เคยตามผลงานอาจารย์ก็ตามนะอาจารย์ก็เป็นคนวาดผู้หญิงนะเท่าที่ส่องผลงานอยู่เนี่ยเขาเคยวาดตัวจินด้วยนะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับเดี๋ยวในส่วนของข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องตัดออกนะเพราะว่าผมดันไปเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเรื่องนะไม่งั้นนะถ้าคนจะซื้อเรื่องนี้ก็ไม่ได้แบบรับอรรถรสเลยนะสรุปนะครับผมชอบมากกว่า S8 นะเพราะว่าเรื่องนี้นำเสนอได้กว้างกว่าแต่ไม่ใช่ว่า S8 นี่คือผมไม่ชอบนะคือ S8 นี่คือชอบมากเลยนะเป็นมังงะแนวโซเนนเกี่ยวกับวงการบันเทิงเรื่องแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับคือผมรักเรื่องนี้มากกว่า X8 ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันทั้งเกินคาดแล้วก็เซอร์ไพรส์อะไรเยอะมากผมอ่านแล้วรู้สึกแบบมันได้หลายอารมณ์อ่ะคือไม่คิดว่าผมจะอินกับแนวไอดอลด้วยซ้ำนะเพราะว่าแนวไอดอลอ่ะผมไม่ค่อยดูปีก่อนอ่ะเรื่องที่ได้อันดับหนึ่งมังงะแห่งปีก็เป็นแนวไอดอลแต่เรื่องนั้นอ่ะที่ดีอ่ะเพราะว่าการนำเสนอเนื้อหามันดีทำให้ผมรู้สึกชอบมากเรื่องนี้ก็เช่นกันในวงการนี้น่ะคำโกหกก็คืออาวุธนั่นแหละเรื่องนี้นะครับผมให้แทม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 10เต็มครับ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้น10เต็มครับเรื่องนี้หาข้อเสียยากมากการได้คนเขียนของคารุงะซามะมาเนี่ยทำให้ผมรับประกันได้ว่าเรื่องนี้จะต้องดีแน่นอนและได้คนวาดฝีมือดีมาด้วยทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมากเลยครับก็ไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue review กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับช่วงนี้ผมเจ็บปากนิดหน่อยนะก็เลยแบบแอบพูดเร็วไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？